ตอนนี้บาโบอยู่ที่บางซื่อทุกท่านนะฮะจะได้เวลาเดินทางกลับภูมิลำเนาตัวเองนะครับวัน สิบสี่นะฮะวันที่สิบสี่นะเมษายนสองห้าหกแปดครับพี่น้องครับ อ่าบาโบจะเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อนะหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะจะมุ่งหน้าไปที่ดอนเมืองนะฮะวันนี้จะเดินทางไปที่ อุบลราชธานีก่อนแล้วก็จะลงจากอุบลราชธานีเดินทางต่อไปที่ด่านช่องเม็กนะครับ รถไฟสายสีแดงสวยงามลายพี่น้องเอ๋ยนะนี่ เดี๋ยวพอกันอยู่ที่ปากเซ่กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะ ในเวลาเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้พอกันอยู่ที่ดอนเมืองปากเซ่กันแล้วกัน
Station. Station. Station.
มาตรฐานที่ดีคุณภาพที่ดีนะฮะในการ ใช้รถนะครับ การเดินทางของเมืองไทย บาโบเองได้เห็นอะไรจากการเดินทางของประเทศไทยหนึ่งความสะดวกสบายนะครับ และมาตรฐานของค่า โดยสารนะที่ ไม่ได้ขึ้นลงตามใจนะครับ เราจะไปไหนนะครับก็จะมีราคารถเมล์ก็จะมีราคานะครับ รถไฟฟ้าก็จะมีราคาอย่างนี้ก็เป็นราคายี่สิบบาทนะแต่มาตรฐานที่เราได้รับเกินนะครับเกินยี่สิบบาทนะนี่คือสิ่งที่บ่าวโบชอบนะ ชอบประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งที่นะฮะจังที่บ่าวโบเดินทางมานะเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าบ่ต้องกังวลอิหยังเลยนะ อ่าถ้าว่านั่งรถแท็กซี่นะครับก็ถือว่านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่ อ่าจากบางปูนะครับมาลงที่เคหะบางปูมาลงที่หมอชิตเนี่ยหกสิบสองบาทนะจากหมออ่า หมอชิต บี ที เอส หมอชิตมาที่บางซื่อยี่สิบบาทนะจากบางซื่อไปที่ดอนเมืองยี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยสองบาทพี่น้องครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราได้รับนะฮะแต่ว่า
รถไฟกำลังจะถึง
ตอนนี้นะฮะเราได้นั่งรถ แอร์เย็นสะอาดนะครับ ซึ่งบอกได้ว่าเกินมาตรฐานมาตรฐานนะฮะ
รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู
นี่แหละคือคือคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยที่ได้รับเนาะ
Will be arriving shortly at
จากที่บาโบได้ใส่รถเมล์กับติดแอร์บ่ได้ไปหน่อยนะฮะ
Station.
จากคุณภาพที่บาโบเคย
Passengers can interchange to the M R T Pink Line at this station.
อยู่เนาะ อยู่บ้านบาโบถ้าสิไปตลาดเนี่ย ต้องคิดก่อนนะฮะว่าจะจ่ายค่ารถเท่าไหร่เนี่ยต่อราคากันกว่าสิได้ไป แต่นี่เมืองไทยนะครับ
ต่อไป
นี่คือความสะอาดนะครับ
การเคหะ The next station is การเคหะ Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ฮอดแล้วนะครับพี่น้องครับดอนเมืองนะครับนี่คือความสะดวกสบายนะคุณภาพชีวิตที่ดี ของเมืองไทยของประเทศไทย บาโบอยากให้พี่น้องได้เห็นนะว่าการเดินทางสะดวกสบายนะฮะคุณภาพที่ดีนะฮะ นี่นะครับมาตรฐานเกินราคา ขนส่งของประเทศไทยยี่สิบบาทพี่น้องครับบาโบเดินทางมาฮอดดอนเมืองแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทย เหตุเพื่อประชาชนคนดีๆเด้นะฮะนี่แหละคือผู้บริหารที่ดีนะฮะคุณภาพชีวิตของประชาชนก็ย่อมดี อย่างที่บาโบเกินไปก่อนหน้านะครับว่าตอนเคยอยู่บ้านนะฮะก็สิไปตลาดนะฮะ ตกลงค่าโดยสารกับ อ่าโซเฟอร์รถนะกว่าสิได้ไปนะฮะโอ้โหแต่ประเทศไทยนี้เขามีมาตรฐานนะฮะ ราคาที่ประชาชน ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดนะฮะและก็ได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีมาตรฐานที่ดีนะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนะฮะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณเฒ่าแก่บาโบนะฮะขอบคุณเฒ่าแก่คนไทยที่สอนให้บาโบได้รู้จักการวางแผนการเดินทาง รู้จักการใช้เงินรู้จักการใช้ชีวิตนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่บาโบได้จากประเทศไทย วันนี้บาโบจะเดินทางจากดอนเมืองไปที่อุบลราชธานี ตอนเช้ายังอยู่กรุงเทพยังอยู่กรุงเทพอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายบ่าวโบจะฮอดปากเซแล้ว เส้นทางที่เราจะเชื่อมต่อไปอย่างสนามบินดอนเมืองนะครับ มีป้ายบอกท่า อากาศยานดอนเมือง สำหรับ ท่านใดที่ติดตามคลิปวิดีโอบาวโบอยู่เนาะ พี่น้องฝั่งลาวบ้านเฮานะฮะถ้าอยากเดินทางมานะฮะ บ่ต้องย่านว่าสิหลงทางเนาะ รถไฟฟ้าหลายสายหลายเส้นของเมืองไทย และสิ่งที่สำคัญบาวโบอยากเน้นนะครับ คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ราคา ยี่สิบ บาทตลอดสายแต่มาตรฐานเนี่ยโหแบบ มีแอร์สะอาด นะฮะสุดยอดนะฮะบางทีก็สงสัยกันว่าเอ๊ะ รัฐบาลไทยเพิ่นเอากำไรมาจากไสน้อเนี่ยฮะ โอกาสหน้าเนี่ยครับบาวได้ยินข่าวว่า บี ที เอส เพิ่นจะ ให้ใช้บริการราคายี่สิบบาทหรือว่ายี่สิบบาทตลอดสาย การเดินทางยิ่งสะดวกสบายและคุ้มค่า บ่ได้ว่าเฉพาะคนไทยนะฮะคนต่างชาติต่างดาวก็ยังบาวโบนี่ก็ได้ใส่คือกันเด้อพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บาวโบจะไปดอนเมืองนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านที่อยู่ในพื้นที่ชำระเงินแล้ว
โอ้โหดีมากๆเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ แทบจะไม่ได้เหยียบพื้นดินได้นะครับเดินทางมาจากบ้าน จากที่พักของบาวโบนะครับ ขนส่งประเทศไทยนะฮะถือได้ว่ามีหลากหลายนะการเดินทาง รถบัสนะครับ ก็มีรถเมล์ก็มีนะครับ นี่คือน่าจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นดอนเมือง ตามป้ายนะฮะชี้ไปท่าอากาศยานดอนเมือง โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สะดวกสบายแห้งนะฮะ บ่าวลาวเพิ่งรู้นะครับว่าการเดินทางของประเทศไทยจะไปดอนเมือง ง่ายแสนง่ายและสิ่งที่สำคัญสะดวกสบายอีกต่างหาก
ผู้โดยสารใช้บริการ
โอ้ยประเทศไทยสุดยอดดีนะฮะ
มาก เพื่อความปลอดภัยโปรดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของท่าน
สุดยอดแห้งนะฮะ โอ้โห สำหรับเพื่อนๆบ้านเฮานะฮะถ้าอยากเดินทางนะครับประหยัดเวลาสะดวกสบายนะฮะปกติแล้วถ้านั่งรถทัวร์นะจากหมอชิตกลับบ้าน ใช้เวลาหนึ่งคืนนะครับ แต่ว่าถ้ามาดอนเมืองนี่ใช้เวลา บ่ถึงชั่วโมงฮอดอุบลแล้วนะฮะ
ใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ชั่วโมงหนึ่งนะเอาชั่วโมงหนึ่ง
เพื่อความปลอดภัยโปรดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของท่าน ขอบคุณครับ
ชั่วโมงหนึ่งกับการเดินทางฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว โอ้อันนี้คือดอนเมืองสนามบินนะฮะ และบ่าวโบจะเดินทางไปต่อนะฮะ โอ้โห สะอาดพี่น้องเลยนะ โอ้โหติดแอร์อีกต่างหากนะฮะสกายวอล์กหรือว่า เส้นทางเดินทางเข้าไปอย่างเชื่อมต่ออย่างอาคาร ผู้โดยสาร คลิปนี้นะฮะบ่าวโบเองก็ได้คำแนะนำจาก fc นะฮะสิ่งที่สำคัญเลยคือเถ้าแก่คนไทยบ่าวโบนะที่คอยบอกสอนบ่าวโบนะฮะ ในเรื่องของการเดินทางนะฮะ ในเรื่องของการวางแผนนะครับนี่คือสิ่งที่บ่าวโบได้จากประเทศไทย ย้อนไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะที่บ่าวโบมาใช้ชีวิต ทำงานที่ประเทศไทยการเดินทางนี่คือใช้รถนะฮะ รถเมล์นะบอกล้ามานะฮะบอกล้ามา บอกล้ามาสนามบินแน่นอนนะเดี๋ยวความที่ตัวเองยากนะฮะ ย่านบ่มีเงินนะฮะและก็เดี๋ยวความที่ตัวเองเป็นคนต่างดาวนะฮะย่านเป็นว่า อ่า บ่ต้อนรับที่จังนั้นนี่แหละบ่าวโบเองก็บ่กล้าแต่ว่าสมมุตินี่กล้าแล้วบ่าวโบเองก็เลยอยากให้ เพื่อนๆบ่าวโบนะฮะแรงงานลาวเราได้เห็นนำกันเนาะเชื่อได้ว่าหลายๆคนนะที่เพิ่นเดินทางโดยเครื่องบินนะ อ่าเพิ่นอาจจะบ่ได้ถ่ายทอดแต่ว่าบ่าวโบเองก็ถ่ายทอดให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดเวลาพร้อมเนี่ยเอาเวลาที่เรานั่งรถ เกือบสิบสองชั่วโมงนะฮะ ไปเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า อ๋อนี่พี่น้องเอ้ยนะ ว้าว ติดแอร์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เอาละบาวโบฮอนแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮอด อ่า ดอนเมืองแล้ว เนี่ยเชื่อมต่อที่จอดรถนะครับ สุดยอดดีๆพี่น้องเอ้ย โอ้โห ถึงแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วนะฮะ สนามบินดอนเมืองนะฮะ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบเองอยากถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ เห็นและได้รับชมนำบ่าวโบนั่นเองนะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวบ่าวโบจะเดินทางไปที่ อ่า อ่า ที่ตรวจบัตรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยนะขอบคุณเมืองไทยที่ มีสิ่งดีๆให้นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บาวโบเองขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะก่อนจากลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดีสวัสดีครับ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วดอนเมืองครับว้าว ถึงแล้วครับถึงแล้วดอนเมือง ตอนนี้เราเข้ามาถึงสนามบินแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเช็คอินเตรียมพร้อมเดินทางนะครับ คนก็เยอะนะครับในการเดินทางนะครับต้องเผื่อเวลานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่อุบลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปพบกันที่อุบลเด้อพี่น้องได้ตอนนี้บาวภูเขามาใน จุดที่จะขึ้นเครื่องแล้วครับ